วิธีการเลี้ยงหรือวิธีความเชื่ออะไรตรงไหนมันมีไหมที่รู้สึกว่าแบบเป็นปัญหาทะเลาะกันบ้าง
โอ้ยเยอะมากครับเรื่องทะเลาะกันเยอะมาก
ยังไงอ่ะเราเราตัวอย่าง
เช่นเช่น
ทะเลาะกันแบบ
ยกตัวอย่าง
ทำไมหนูเห็นความอึดอัดข้างในนะ
ว่า ไม่ทะเลาะกันแบบ
เอางี้นะระบายมันออกมาเลย ระบายมันออกมา
ไม่คือแบบ ไม่ทะเลาะกันแบบจนแบบว่า อยู่เลี้ยงไปเลยแล้วกันจบเพื่อตัดปัญหา
ไหนไหนไหนเช่นเช่นเช่นที่ขัดกันเช่น
ที่ธรรมเนียมแบบต่างกัน
โอ้ยมันเยอะเพราะว่าอย่างลูกเงี้ย ปวดท้องเขาก็ของคนไทยก็แบบว่าอาจจะใช้มหาหิงหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ แต่ว่าคนเกาหลีไม่มีเลย ไม่เอาเลยแล้วผมก็ติดไปด้วยนะเอาจากเมืองไทยไปด้วยเพราะว่ามีร้านค้าให้มาก็เอาไปด้วยแล้วเขาก็เหมือนแบบยาเหมือนแบบห้ามใช้อะไรเงี้ยแต่เราก็เห็นลูกแบบ
ปวดท้อง
ปวดท้องอยู่ทุรนทุรายอยู่เราก็ทำไงเราก็แอบทา แต่เขาบางทีเขาจับได้เขามาว่าผมเขาก็บอกว่าถ้ามันดีจริงทำไมคนเกาหลีเขาไม่ใช้ เราก็เอ้าเราก็ทำอะไรไม่ได้ อะไรเงี้ยเราก็ต้องให้เกียรติเขาด้วยเพราะว่าเขาเป็นแม่
งานปังมากมาอย่างต่อเนื่องโดยตลอดแต่ปังขึ้นไปอีกนะฮะหลังจากที่ประกาศตัวว่าฉันมีลูกสาวสองคนแล้ว
ใช่ค่ะจริงๆจะประกาศเรื่องผัวเหมือนกันแต่ว่ามีหลายคน มันตกลงกันไม่ได้ก็เลยประกาศมีลูกดีกว่าถ้าลูกนี่ชัวร์สองคนแต่บอกเลยนะคะสองคนนี้พ่อเดียวนะคะ
เออตอนนี้อายุเท่าไหร่กันนะ
ตอนนี้ลูกสาวคนโตเอ่อยี่สิบสามเต็มค่ะ ลูกสาวคนที่สองในยี่สิบสอง
โอ้ต่างกันปีหนึ่งหัวปีท้ายปีเลยนะ
ติดกันเลยค่ะปีขานกับปีเถาะค่ะติดกันเลย
อืมเป็นไงลูกห่วงแม่มากไหมแม่สวยสวยขนาด
ครับผม
คือต่างคนต่างห่วงกันดีกว่าเราก็เป็นห่วงเขาเขาก็เป็นห่วงเราเราก็ยิ่งคนโตอ่ะเราก็จะพูดตลอดว่าลูกเราหัวอ่อนลูกเราหัวอ่อนอะไรอย่างเงี้ยคือด้วยเขาเป็นเด็กที่น่ารักลูกคนโตนะคือบอกให้นั่งก็นั่งแต่ลูกคนเล็กเนี่ยชื่อน้องคิมน้องคิมมานี่ค่ะลูกนั่งก่อนคำแรกเขาต้องถาม นั่งทำไมคะทำไมต้องนั่งคะแม่จะคุยอะไรแม่มีอะไรแต่ลูกคนโตเนี่ยนั่งก็นั่งนอนก็นอนว่าง่ายเราก็คิดว่าลูกเราหัวอ่อนแล้วไม่อยากให้ลูกเร็วมีแฟนอะไรอย่างเงี้ยกลัวเขามาจีบอะไรกันเราค่อนข้างจะกันอะ
อืม ทำไมอ่ะทำไมอ่ะกลัวเหมือนแม่
กันอะ กัน โอ้ยตอนนี้เขายี่สิบสามแล้วแม่สิบสี่เอง
ใช่ไหมคือทำไมเราถึงไปบอกเขาว่าห้ามมีแฟนห้ามใช้คำว่าแฟนจนกว่าอายุจะสามสิบ
คือ คือเราอ่ะบอกว่าสอนลูกคือรักใครก็ได้รักได้แต่ให้รักครึ่งเดียวต้องเผื่อใจเพราะว่าสมัยนี้เห็นไหมว่ารักกันมากแล้วก็หึงหวงกันฆ่ากันตายอะไรแบบนี้เราก็จะสอนปลูกฝังลูกว่ารักใครรักครึ่งเดียวให้แน่ใจกับผู้ชายคนนั้นก่อนแล้วค่อยมาแนะนำแม่ว่าเป็นแฟนแต่แม่ขอตอนที่หนูเรียนจบปริญญาโทแล้วและสามสิบแล้วถึงจะมีแฟนได้
เห็นบอกว่าทำงานหนักอย่างนี้ไม่ว่าจะทำอ่าในบ้านนอกบ้านขายขนมร้านแพนเค้กเนี่ยเพื่อจะเตรียมเงินไว้ให้กับลูกทั้งสองคนใช่ใช่ไหม
แน่นอนครับ <laughs> แบบนั้นโอ้พี่อ่านเข้าใจใช่ไหมฮะ
เออเข้าใจมากเลยค่ะ
โอ้โห
เรารู้สึกว่าเหมือนเตรียมไว้เยอะๆแต่แบบบึ้นหายไปไหนหมด
หายไปไหนแล้ว
เออ
มันเร็วมากจริงๆ
ถ้ายังไม่มีลูกก็ไม่ขยันขนาดนี้หรอ
จริงๆใช่เป็นโดยนิสัยเลยเนี่ยแต่เป็นคนขี้เกียจมากคือถ้าว่างปั๊บใจอยากจะขอนอนอยากอยู่กับลูกอยากจะแบบนอนกลิ้งๆแบบไม่ทำอะไรอ่ะแต่พอพอมีลูกแล้วและเห็นสิ่งที่เราจะต้องรับผิดชอบในอนาคตข้างหน้าแล้วอ่ะมันต้องหาอะไรสำหรับอนาคต
ซึ่งตอนนี้ทริสตันกี่ขวบแล้วนะฮะ
กำลังจะสี่ขวบครับ
กำลังจะสี่ขวบ
วันก่อนคือตอนแรกเขาต้องเข้าโรงเรียนตั้งแต่ประมาณสามครึ่งตอนแรกจะให้เข้าตอนสาม
ตอนนี้ไม่เข้าเหรอ
ยังไม่เข้าเจอโควิดเจอโควิด
จริงเหรอ
เจอโควิด
อ๋อเหรอ
เจอโควิดก็เลยรู้สึกว่าอ๋อเขาเปิดแล้วนะแต่ว่าไปก็อาจจะต้องไปนั่งใส่มาสอะไรอยู่ก็เลยรู้สึกว่าสงสารลูกแต่จริงๆแล้วคือแบบ
ติดลูก
ไม่ใช่
จริงๆแล้วคือค่าเทอมแพง
ประหยัดได้อีกเทอมนึง เยี่ยมเลย
เนี่ย
ที่ต้มยำอมรินทร์